17ใช่หรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องลงไป
ရာကြည်ပါရမီရှင်တော်စင်ပေါင်းတို့ခင်ဗျာ ကျွန်တော်တို့73ကြိမ်မြောက်အတန်ပတဲ့မဟာပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပွဲနဲ့တကွ ရဟန်းရှင်ပြုတော်ဘပွဲကြီးကို မကြာခင်မှာဆင်ရင်ကျင်းပတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့် ရာကြည်ပါရမီရှင်တော်စင်ဒီဘက်ကလည်း ရာတရားမြဲများမဆို ပါဝင်လှူဒါန်းနိုင်ပါသည်ဆိုတဲ့အကြောင်း နိဗ္ဗာန်ကိုအကျိုးမျှော်၍ ကျွန်တော်တို့ကျောင်းကျိုးတော်တော်ဖွဲ့က တိုက်တွန်းနှိုးဆော်အပ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။အဲစိတံမေမဟာဘုံယဓမ္မဒေသကတံစိတံဒုနာကဘေဒုက္ခယန္တုသနာအိဋ္ဌသမိလိနော
คนเยอะมาก
ဒါနကုသိုလ်ဒါနကိုယနေ့ကြိုးစားပြီးအားထုတ်ရ၏။ဝေနာတို့တို့ပြုလုပ်ရသောကြောင့် ဓမ္မသာဝနာဓမ္မဒေသနာဘာဝနာမယပုညကိရိယာကုသိုလ်တို့ကြောင့် သဗ္ဗေလူရယနာဖြာဖြာယမမတိသပိဥတော်လော
คนเยอะมากเลยพี่
เบอร์สองก็อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ต้องถามเขาเบอร์ชูเบอร์พี่ชูเบอร์ให้เขาดู
เดี๋ยวรอก่อน
หลวงพ่อลงไปยัง
โกโก้นะ
โอ้ นี่คือเสลี่ยงที่รับคนลง เยอะมากเลยเสลี่ยง จะมีเสลี่ยงเยอะมาก นี่ ช่วงเช้า ประมาณ 7:30 7:30 คนจะขึ้นมาเยอะมาก ครับหลวงพี่กุ้งวัดปริวาสก็มา
เดี๋ยวกันเด็กก็มาตามนี่แหละ
นะโอ้โห คนเยอะมากครับ คนเยอะมาก เสลี่ยงเรื่องพ่อวัดปริวาส เสลี่ยงครับ นี่ก็คุณปูวัดปริวาส นั่งเสลี่ยง
အဲ့ဒီသူနာလာမသိဘူးကျွန်တော်လိုက်ကြတော့မလို့
โอ้ เสลี่ยง นี่หลวงพ่อวัดเปริวาส ครับ ครับ ครับนี่หลวงพ่อวัดเปริวาสหลวงพ่อสมชายวัดเปริวาส ก็มานั่งเสลี่ยง เพื่อจะ ไป ลงจากเขาประมาณ2 กิโล ครับ ครับ
ได้แล้วครับ
เดินแล้วครับ ไปกับหลวงพ่อครับ หลวงพ่อวัดเปริวาส เราเดินลง ครับ
Hello, please.
หลวงพ่อวัดเปริวาสครับ กำลังเดินมา หลวงพ่อ วัดเปริวาส กำลังเดินลง ข้างบนนี้ก็มีรถส่วนหนึ่ง รถส่วนหนึ่งที่ทุกเฉพาะคนพม่า ลงมา คนพม่า คนต่างชาติห้ามลง ห้ามขึ้นห้ามลงเพราะว่า เขาไม่รับผิดชอบคนต่างชาติ นี่หลวงพ่อวัดเปริวาสนั่ง เสลียงสบาย ผมเดิน โอ้คนมาเยอะฮะช่วงนี้ ช่วงเช้า 7:30
ဘာလို့ထားပြခဲ့တာလဲ
เดินมีรถผ่านมา ข้างหลังก็มีคนห้อย โอ้โห คุณห้อย คุณห้อยด้วย ลูกศิษย์หลวงพ่อวัดเปริวาส ผมก็ ที่ ผมก็เดิน ลง
တန်းစင်
นี่กำลังเดินลง
ငါအောက်ကစောက်လိုက်မင်းပြတ်ပြတ်သွားပြောပလိုက်သူတို့ဖွဲ့တွေကဖေလေးရင်လေးဟိုကောင်ကောင်တော်မလာဘူးအခါရှစ်ထန်ခီအောင်
လောက်လောက်လောက်နေချော
တော့က 15ထည့် ဘာမှထမ်းတယ် ถ่ายอะไรกันนี้
<laughs> บรรยากาศครับ
นี่တော့200 ပါလေတော့
ฮะ
နားဝါတော့လိုက်လာ။